หน้าร้อน canada จะหมดแล้วทุกคน สวัสดีจ้า พี่นุชกลับมาเจอเพื่อนๆทุกคนในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่พี่นุชทำขนมจีนน้ำเงี้ยวมากินกับเพื่อน เพื่อที่จะมาเก็บผักสวนครัวก่อนที่หน้าร้อนจะหมดไปนะคะทุกคน เนื่องจากหน้าร้อนของ canada นะ จะเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนาไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหานะ แต่ว่าปกตินะบางทีก็จะไปถึงปลายเดือนกันยาสัปดาห์ที่สามด้วยซ้ำไปนะคะ ก็คือกันยานี่นะเราก็จะต้องเริ่ม เตรียมตัวแล้วค่ะ เก็บผักพืชสวนครัวที่เราปลูกไว้นะ เข้าช่องฟรีซ frozen ไว้หรือไม่เราต้องแพ็คอย่างดีเพื่อที่จะเก็บไว้กินหน้าหนาว ได้มีผักไทยเก็บไว้กินหน้าหนาวเวลาที่หิมะตกนะคะ วันนี้มากินขนมจีนน้ำเงี้ยวบ้านน้องเมย์นะคะ ขนมจีนแล้วก็ตับหวานนะคะ กินอยู่ท่ามกลางสวน ผักนะคะ โอ้โห อยากกินอะไรก็หยิบเอาเลยฮะ นี่อ่ะ อันนี้อยากกินพริก อยากได้พริกเม็ดนี้ เม็ดนี้
เด็ดโลด
ก็หยิบเอาเลยตามอัธยาศัย เป็น เป็น อะไรนะ เขาเอ่ยว่า กินข้าวในสวนจ้า นี่ ถ้าอยากได้โหระพา ก็เด็ดเอาเลยจ้า เด็ดเอาเลยจ้า โหระพา นี่ อันนี้พริกอะไรจ้า
พริกหยวก
พริกหยวกจ้า อยากกินก็เด็ดเอาจ้า โอ้ยมีหอดบักเขือ บ่เคยพอบ่เคยเห็นมีหอดบักเขือ นี่คือมะเขืออะไรคะ เขือเปราะ
ไอ้ต้นเดียวอันดอกดกดกไหม
อ๋อ คือเลิศแท้ ไหนพี่ดู อู้เลิศมะเขือเปราะจ้าเห็นบ่นี่ อุ้ย นั่งกินเลยอยู่สวนเล่าจ้ะ
บังบักพริกต้นนั่น
ใส่
อืม
ป๊าติโท ต้องเป็นคนมือเย็นได้นี่ถึงสิปลูกผักขึ้นยุบยับแบบนี้ ตาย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  อันนี้ผักอีตูป่ะจ้ะ
จ้าไอ้บ่แม่นกะเพราเด้
โอ้กะเพราตัวเฉพาะมันอวบ อันนี้ผักชีอยากกินก็เด็ดเอาเลยนะคะ วันนี้กินน้ำเงี้ยว
หนูเพิ่งเด็ดเฮ็ดกะเพราเมื่อวาน
โอ้ยอันนี้อีอย่างนี้โอ้พริก โอ้
ต้นเดียวแปดหน่วยหนูมันเหลืออยู่สามหน่วยนั่นหนูเก็บไปกิน
ป๊าด
บ่ได้หลง
ซุ่มพริกตัวนี้ สนาเลิศ กะเพราจ้า
บักเบิ่งบักเขียต้นนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปนี่ก่อนป๊าด
พี่มันจะอันตรายบ่เทิงยิ้ม
ไปตอดมัน อันนี้สาระแหน่นะคะ
บ่งามบ่งาม
เออ ได้อยู่
โอ้นั่นลงถ้วยซะแล้ว
เออก็ให้เรากินน้ำก็ให้เรากินน้ำ
ไม่มา
ก็เอิ้นขวัญเราน้ำ โอ้ยตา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 ย อันนี้เด็ดจากต้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ป้านี่กินจากต้นเลยค่ะนี่ธรรมชาติขนาดไหนนี่ค่ะ พริกปลูกเองกับมือ
เผ็ดอยู่เด้เนาะ
เอ้ย
เผ็ดอยู่
ป้าแล้วมีหอดผักอีเลิศนะจ๊ะ
ผักใช้ค่ะ
ผักอีเลิศนะจ๊ะภาษากลางก็ใบชะพูค่ะ โอ้ยพริกเรา บ้านนี้บ่ต้องซื้อพริกเลยจ้ะปลูกเองเบิดเลย อันซ่อนเด้ออยู่ canada เด้อจ้านี่เด้อ บ่แม่นอยู่บัน บันบุงเด้อนี่เออ นี่เด็ดกินเลยได้นี่
ปอดปอดปอด
เราบอกว่าต้นนี้มีแปดหน่วยเราเด็ดไปกินแล้วสามหน่วยจ้า
ว่า กินไปหาเหลือสาม
อ้าวถ้าตกเลขบ่
จ้า
เอ้ยตกเลขบ่
แม่นจ้า
เรามีแปดกินไปหาก็เลยเหลือสามเนาะเมื่อกี้ก็ว่าว่าอย่าง กินไปสาม
มีแปดกินไปสาม
มีแปด กินไปสามก็เลยเหลือสามป้าตกเลข อันนี้มะเขือเทศด้วยจ้า โอ้เหลือแต่อันบักฮุงเนาะเหลือแต่ปลูกบักฮุงเนาะ
เอาบ้าน่ะไปอีเลิศอ่ะ
บอบเอาทายซื้อ
มันต้องแก้เสีย
อืมบอบอเป็นหยัง
อืมอันแดดมันหมดมัน
ชมเฉยๆชมเฉยๆ ไปตอดมัน อันนี้สาระแหน่นะคะ
บ่งามบ่งาม
เออ ได้อยู่
โอ้ยนั่นลงถ้วยฉันแล้ว
เออก็ให้เรากินน้ำก็ให้เรากินน้ำ
มีมา
ก็เอิ้นขวัญเราน้ำ โอ้ยตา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 ย โอ้การเก็บมะเขือมะเขือเคีย ก็คือเก็บพอที่มันเหิมเหิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เก็บถ้าเราเก็บแดงเกินไป มันก็จะมาสุกข้างนอก มันจะทำให้สุกเกินไปบ่เฮง
สุกเกินไปมันหวานเลยเด้อันนี้ถ้าเขาไปไอ้ไอ้ตำส้มตำน่ะอุ้ยซ้ำนี่น่ะส้ม
อ๋อ มัน ตำส้มตำพอดีเปรี้ยวเลยเป็นเปรี้ยวอำลำใช่ไหม
ส้มดีเลย ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่
เออไม่ได้เปรี้ยวโดดเหมือนมะนาวดีเนาะ โยกน้ำบ่ โอ้ย
เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะกินเป็นคอนเทนต์
บ่ การเก็บมะเขือเอาเก็บพิษลูกค่ะไปเก็บลูกเขียวมาเลยโอ้ตา
อ่ะ
จ้ะ โอ้ สวยงามจ้ะ
เอาอยู่ได้เลยนึง หนูหนูไอ หนูพ่อไอผักอันอหย่าง water water อหย่างเนาะ
Watercress
จ้านั่นน่ะหนูเอาลงดินน่ะ
ยังไง โอ้อันนี้ก็เรียงกันงามแท้ นึกว่าเปียโนเลยเขาเรียกว่าอะไรนะแซกโซโฟน โอ้ผิด งามเนาะ อ๋อเป็นตาหักแท้ เอาเตาะแอะแตะโหระพาจ้าเจเม
นี่หนูเอามาเอามาซ้ำหนูซ้ำแล้วก็หนูเอามาลงเลย
ขึ้นเองเลย
โอ้ยปลูก
เพราะปลูกเหรอ
ปลูกกับปลูก
ดีจ้าอันนี้ก็ กินก๋วยเตี๋ยวเรือได้เลยนะจ๊ะ ทุกคนนี่คือผักชีลาวนะคะ ที่เราใส่อ่อม ใส่หมกปลาใส่อะไรอย่างงี้ พี่นุชก็เพิ่งเคยเห็นต้นมันตอนที่มันโตเต็มที่นะคะ โอ้โห
อันนี้มัน
มีแค่ต้นเดียวก็ชนะเลิศ
เออ โอ้ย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 
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่คือ นี่คือเม็ดผักชีลาวอยู่ซื่อๆแน่
อืม
นี่คือ
เหน็บไว้เหน็บไว้
เออเน็บไว้เน็บไว้
ว่าเอาแนว
นี่คือเม็ดผักชีลาวนะคะ พอมันแก่เต็มที่ปุ๊บดอกมันจะขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ พอมันขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ มันจะร่วงเองหรือเราต้องเด็ดมัน
มันขึ้นมาแม่นบ่ยอดแล้วก็เป็นดอกจั่งซี้ก่อนเป็นดอกจั่งซี้แล้ว
อ่า อ่า เป็นดอกจังซี่ก่อน
แล้วก็จะเป็นหน่วยเป็นเม็ดจั่งซี้
แล้วก็จะเป็นเม็ดจังซี่
จ้าพอหลังจากนั้นพอเม็ดแก่แล้วมันเริ่มแก่อันเนี้ยค่ะที่จริงเขาเขาตัดแล้วเขาก็ไปตากแห้งได้เลย
อ่า อ๋อ ตัดแล้วไปตากแห้ง
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาปลูกก็
หว่านเม็ด
หว่านแล้วก็โหยลงดินเลยบ่โอ้ยเลิศเกินง่ายขนาดนี้เนาะ
ใช่ค่ะใช่
เราต้องโหยกี่วันถึงจะขึ้นโหยก่อนหน้าร้อนแคนาดาหรือว่ายังไง
อันอันเนี้ยมันไม่งามแล้วเพราะว่าหนูปลูกผักหลายรอบแล้วมันไม่มีวิตามินแล้ว
อืมแต่อันนี้มันมีระยะเวลาการโรยอยู่ใช่ไหมฮะ
เอ่อ
เม็ดอันนี้นะ
น่าจะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์มั้งถึงนะ
อ๋อ ทุกคนพี่นุชจะโฟกัสให้ดูใกล้ๆนี่คือเม็ดผักชีลาว โอ้เกิดมาห้าสิบสองปีเพิ่งเคยเห็นมื้อนี้แหละ
อันนี้ก็คือสปารากัส
เห็นอยู่ไสมาเห็นมาเห็นอยู่แคนาดาเม็ดผักชีลาว เออ <laughs> อะไรอีกฮะ
เอ่อเอ่อ หน่อไม้ฝรั่ง
asparagus นี่เหรอ
แม่น
ต้นหน่อไม้ฝรั่งบ่นี่
แม่น
ใบมันคล้ายๆ
อันนี้เบิ่งหน่วยมันนี่ปลูกตั้งหลายเทื่อตั้งตั้งหลายปีมันเพิ่งจะเป็นหน่วย
โอ้
ที่จะเป็น
หน่อไม้ฝรั่งก็มีเม็ดบ่
จ้ามีจ้าเอ่อเม็ดนักสิอยู่ในนี่อ่ะเม็ดมันน้อยๆเองเลยเด้
อ๋อ แล้วหน่อไม้ฝรั่งที่เรากินผัดกรอบๆใส่ผัดน้ำมันหอยนั่นเหรอ
ใช่ค่ะใช่
ป้าติโท
อันนี้พอมันจากที่แบบว่าไอ้ตุ่มๆมันบ่เขากินตุ่มๆมันบ่มันก็สิใหญ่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 แล้วก็เป็นแบบนี้
โอ้นี่คือต้นเติบโตของมัน
ใช่ค่ะ
จากที่มันเป็นเหมือนหน่อใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ไม่น่าเชื่อ เออมันก็ขึ้นมาอย่างนี้เนาะ โอ้ยเพิ่งเคยเห็นต้นหน่อไม้ฝรั่งที่โตเต็มที่นะคะ แล้วจะกลายเป็นเม็ดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็รอมันแห้ง มันแก่ ตากแห้งแล้วก็เตรียมปลูกเตรียมหว่าน อุ้ยโลดอ่ะ
อันอันนี้บักเขียๆนี่เหลือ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 ๆก็เลยเอามา
ที่เหลือๆก็เลยมาโหย
จับจับยัดจับยัดลงนี่
จับงัดจัดโหยก็เลยขึ้นเลยอุ้ยเลิศ
อันนี้ว่าเสี่ยวทิมก็เลยเอาเออเหมือนเหมือนเสียบหวังเลย
เสียบวางเลย เหมือนไม่ได้สนใจเสียบปุ๊บขึ้นปั๊บ
จ้า เอออยาก
นี่ก็ใกล้จะหมด summer แคนาดาแล้วเนาะ
อืม
เออ นี่เดือนอ่ากันยาแล้วเดือนหน้าก็หนาวแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้วนะจ๊ะ
จะยังกะยังจะอยู่กะอยู่อยู่กะเลี้ยง
ก็พอได้อยู่ ผักชีบ้านนี้สวยงามเด้อผักชี
โอ้ยมันบ่งามแล้ว
เก็บรากไว้ด้วยเด้ออย่าทิ้งราก เออ โอ้โห มันดกเกินไป
มันหนักอ่ะหนูก็เลยเอาไม้ค้ำยันไว้
อ๋อ มันโอ้โหดูใกล้ๆนี่มันเยอะเนาะ
แม่นเบิ่งในรูปตอนที่หนูลงน่ะคือจังมันบางๆมันไม่บางนะ
เออ นี่เก็บไปรอบนึงแล้วไม่ใช่เหรอนี่
เก็บเมื่อวานนี่
อ๋อแล้ววันนี้มันก็แดงขึ้นอีกเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
มันรีบใกล้จะหน้าหนาวแล้วใช่ไหมป้าดพวงนี้น่ะ
พี่มาเบิ่งอันนี้แม่ห้อยเจ็บอันนางอัน
ดึงนั่นเหรอ
แม่น
มันก็เลยเล่าแล้วสิ
หนูก็เลยเอาอันนี้นะมาค้ำยันไว้
โอ้เอ็นดู เพราะว่าเขาต้องมีอะไร support เขาเนาะ นี่ก็มาเก็บมะเขือเทศอยู่ข้างล่างบ้านน้องเมย์นะคะ กำลังเหิมเลยจ้ะ
พอตำบักกอเลย
แล้วก็เด็ดเบาๆนะคะ การเก็บ เอาไปตำส้มตำนี่กำลังเปรี้ยวพอดีเลยนะคะทุกคน ออนซอนจ้า พอแล้วจ้าเจ้าของบ้านจะได้มีกินจ้ะ พอแล้วแต่มือไม่หยุดเลยจ้ะ
พอ พอพอตีพอ
พอแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ไม่หยุดเลยจ้ะ โอ้ยมันอ่อนซอนจ้ะ พอแล้วจ้ะ เยอะแล้วจ้ะ ดูดูผลงาน ปฏิโท
พอเท่ากับ <laughs> ไม่หยุด
พอแปลว่าไม่พอจ้ะ